คือถ้าพูดถึงงานออนไลน์เนี่ย ทุกคนจะบอกว่าแม่งหลอกลวงแน่ๆเลยไม่ได้จริงหรอกผิดกฎหมายอันนั้นน่ะความเชื่อแบบผิดๆที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าที่เนี่ยถูกต้องแน่นอนนะฮะซึ่งอันนี้ครับถ้าทุกคนจะเห็นในบรรยากาศโดยรวมตรงนี้เนี่ยคือออฟฟิศของเรานะฮะปกติตอนนี้คือถ่ายเนี่ยถ่ายช่วงมาเที่ยงนะฮะคนก็อาจจะแบบยังไม่เยอะมากมายแล้วปกติแล้วเนี่ยคนมันก็จะเต็มห้องเลยเพราะว่าตรงนี้คือจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับในการที่เอาไว้รับนะฮะในชั้นที่1เนาะนะเป็นชั้นแรก สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะปกตินะครับก็จะมีทีมงานนะครับแม่ทีมงานทุกคนนะครับเข้ามานั่งทำงานกันตรงนี้นะฮะก็เรียนรู้งานด้วยกันนะครับผมแม่วันนี้ได้เงินลงเยอะไหมครับ
วันนี้ได้43,000 บาท
อันนี้40,000เนาะ นะฮะก็จะมีการเรียนรู้งานกันแบบนี้นะครับในทุกวันนะฮะแต่ว่าแม่ค่อนข้างฟิตนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้โอนแล้ว40,000นะครับนี่แค่ครึ่งวันเองนะและขนาดนี้นะฮะนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ตามมาดูกันว่า selection ของเราเนี่ยถูกต้องแค่ไหนเนาะเพราะว่าเรานะฮะมีเอกสารนะครับความถูกต้องที่โชว์เอาไว้ในบริษัทใครก็ตามที่ไม่เชื่อสามารถเข้ามาขอดูตัวจริงได้เลยที่บริษัทของเรานะฮะตัวแรกของเรานี่คือทะเบียนพาณิชย์นะครับว่าเราจดบริษัทสยาม selection นะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 100% ฉบับที่2นะฮะจะเป็นการตลาดแบบตรงหรือว่าสคบการตลาดแบบตรงนะครับที่เราจดออกมาแล้วนะฮะเรียบร้อยถูกต้องได้ใบอนุญาตมาเรียบร้อยครับส่วนอันที่3นะครับจะเป็นการตลาดแบบขายตรงเหตุผลทำไมเราถึงต้องทำถึง3อันนะครับทำไมเราถึงต้องจดสคบทั้งขายตรงและการตลาดแบบตรงหลักๆนะครับธุรกิจสยาม selection เนี่ยประกอบธุรกิจด้วยรูปแบบของการตลาดแบบตรงแต่เราอยากจะจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกของเรานะฮะได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและการที่เราจะจ่ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นนะครับมันจะต้องมีการกำหนดลำดับชั้นครับเนื่องจากว่าพอมีการกำหนดลำดับชั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าข่ายขายตรงหรอกแต่เราจดเอาไว้เพื่อทำให้เกิดความสบายใจต่อข้อกฎหมายต่างๆเราครอบคลุมความถูกต้องให้มันกลายเป็น 100% เราปิดช่องโหว่ทุกส่วนเราทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องแบบ 100% ดังนั้นนะครับคนที่คิดว่าบริษัทสยาม selection ไปเหมารวมว่ากลายเป็นธุรกิจหลอกลวงธุรกิจที่ผิดกฎหมายเหมือนงานออนไลน์อื่นๆที่เราไปเจอมาบอกเลยครับว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนครับออฟฟิศโดยรวมนี้เป็นของเราครับตั้งอยู่ในพื้นที่นวมินทร์สามารถเข้ามาดูได้เลยนะฮะว่าถูกต้องตามกฎหมาย 100% แน่นอนครับขอให้ทุกคนมั่นใจครับว่าธุรกิจสยาม selection ของเราครับถูกต้อง 100% อย่างแน่นอนครับสบายใจได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ